นี่ฮีตฮอยของวิถีของคนเมียงเฮาเน่อนะครับ ขอบคุณเจ้าตี้เจ้าตางนะครับ ปางอยู่ตี้อ่างตุงโฮง วันนี้ป้อหลวงโกนินกรนะครับนะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาบ้านหมู่ 5 หมู่ 22 หมู่ 19 นะ มาบนเจ้าตี้เจ้าตานเน่อ ก็มีหัวหมูเครื่องในเนาะ มีเนาะ นี่มีกู้อย่างนะครับเน่อ วันนี้นะ โอ้ วันนี้นะครับ นี่เจ้าภาพใหญ่นี่คือป้อหลวงเน่อ คนนี้นะ ผ่อดีๆ นะ หลวงโกธินกรนะ นะครับ ถ้าหันแล้วก็จะบ่ลืม
หมูตั๋วนึ่งมาแก้บน ผีก็มีสัจจะ เจ้าตี้ก็มีสัจจะ คนก็มีสัจจะ แล้วก็แก้บนนั้นเน่อ หมู่ลูกหมู่คณะกรรมการก็เอาธูปคู่นี้เป๋นตี้ตั้ง ถ้าว่าธูปคู่นี้หมดแล้วก็มาสากหัวแง่กั๋น มากิ๋นมากิ๋นหอมต่อมวลกั๋นเนี่ย
เอาละ เสียบ เสียบ เสียบนี่เลย เสียบ เออ นะ เสียบ เออ นะครับ ดอกไม้อันนี้ละป้า โอ้ เครื่องใน มีลาบ ยังลาบเน่อ เดี๋ยวรอลาบเนาะ ซอยมาเลยครับ ซอยมาเลย จะมีลาบเครื่องใน จุดอย่าง กู้สิ่งกู้อย่าง เอาละ มาเลย ใส่ถ้วยมาเลย เดี๋ยวเฮาก็ขอกิ๋น ซากกิ๋นเยี่ยนเปิ้นเนาะ โอ้ ข้าวเหนียวเนี่ย เดี๋ยว โอ้ เจ้าภาพเก๊ามาแล้ว ป้อหลวง อายุยังน้อยนะนี่นะ อนาคตปู้นน่ะเน่อ เจ้าตี้นะ สนับสนุนปู้นน่ะ <laughs> อย่างน้อยก็เป๋นกำนันละเนาะ <laughs> เอา ว่าละเด้อ เปิ้นจ๋ำเข้าไป อันนี้ม้ามเนี่ย เปิ้นม้ามเข้าเน่อนี่นะ เอาละ เอา โอ้ ยายก็มาเนาะ ม้าม เดี๋ยวยังเหลือลาบเน่อ เนาะ เอามาแล้ว ลาบ นี่เปิ้นจะต้อง ประเพณีเปิ้นจะต้องบอกว่าจะต้องเลี้ยงเจ้าตี้ก่อนน่ะ ลูกศิษย์ลูกหาจะต้องกิ๋นทีหลังนะ เน่อ เนาะ เออ กิ๋นทีหลังนะครับนะ เดี๋ยวก็ม่วนงานสันเหล้าเนี่ย วันนี้ก็สวยเนี่ย เพลงออกแน่นอนครับเน่อ นี่นะครับ นี่ อ่างบ้านตุงโฮงเน่อ ลาบ ลาบล้อครับเน่อ เครื่องในเดี๋ยวเปิ้นจะก่ำลังโซะอยู่นะ เฮาจะบอกหัววิถีของปี้น้องเฮาตางจาวเหนือนะครับเนี่ย ประเพณีสืบสานวัฒนธรรม บ่เจียหรือเจียเฮาตั้ง เออ เดี๋ยวก่อนเน่อ เดี๋ยวเฮาเปิ้นอันนี้ก่อน เอาละนะ วันนี้วันหวยออกเน่อ ถ้าถูกรางวัลตี้ 1 น่ะ งัวตั๋วควายตั๋วเนาะ
เอารางวัลตี้ 2 ก็ได้ โอ้โห
เนาะ วันรางวัลตี้ 2 ก็ได้เนาะ ครับ นี่ละ ไผจะลง อันนี้ทะเบียนร้องเพลงก่อนเนี่ย ตะปุ้นเน่อ เอาลาบมาแล้วครับเนาะ เปิ้นจะมีชุดลาบนั่นน่ะ
อ่อม นี่อ่อม นี่
อ่อม อ่อมอยู่เนาะ อ่อมอยู่เนาะครับเนาะ เนี่ย ชุดลาบมาแล้วครับ นี่ละ นี่ปางประเพณีของคนเมียงเฮาเนอะ นั่นนี่ บ้านทุ่งโฮ้ง ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ป้อหลวงโก ทินกรเนี่ย ป้อหลวงบ้านเนี่ย หนุ่มน้อยไฟแรงนะ บ่อยู่บ่ยั้งนี่นะ ครับ
กรรมการสี่หมู่บ้าน พี่น้องสี่หมู่บ้านเฮาอยู่ดีมีสุข และผู้ที่มาร่วมงานวันนี้
ครับ
ขอหื้ออยู่ดีมีสุข กู้ผู้กู้คน มีโจคมีชัยเน้อ เดี๋ยวหมู่ลูกหมู่หลานก็ขอฝากขอแง่ง ทีนี้ก็ขอเจ้าตี้เจ้าฐาน กิ๋นกั๋นอิ่มหนำสำราญกั๋นเน้อ
ม่วนเลย
ครับ
เดี๋ยว
วันนี้ก็เป๋นวันดีเนาะ เสี่ยงโจค
ครับ เอาเนี่ยครับ เดี๋ยวรอหื้อธูปหมดก่อนเนาะครับเนาะ เอาละครับ สาธุ ถูกหวยเน้อ บ่ใหญ่ก็น้อยนะวันนี้นะ <laughs> บ่ใหญ่ก็น้อยเนาะ ป้อหลวงเนาะ
ครับ
บ่ใหญ่ก็น้อยละวันนี้นะ วันโจควันลาภ โอ้ เดี๋ยวผ่อเด้อ ซื้อตันอยู่เนาะ เดี๋ยวก่ำลังจะ ครับ นี่
จัดงานก็สมบูรณ์แบบเนาะ
ครับ ครับ นี่
มาแอ่วก็ถือว่า
ม่วน ม่วนงันเนี่ย เอาละ ธูปมาแล้วนี่ ป้อหลวงโกนเนอะ เอาละ เอาละ
โปรดหวยลูกหลานเด้อ
ครับ เอ้า สาธุ สาธุ
ร่ำๆ รวยๆ เด้อวันนี้นะ
ครับ ร่ำรวยเด้อ